เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นแกะทำนายว่าชีวิตในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องของสุขภาพที่อาจเจ็บไข้ได้ป่วย ดวงคุณอาจต้องเดินทางไกล หากคิดเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสที่จะได้โชค ในระยะนี้คุณจะได้ลาภบางอย่างจากความมีเสน่ห์ของคุณ และมีโอกาสต้องเดินทางไปไหนไกลๆสักที่เพื่อพักผ่อน ความรักคนโสดเตรียมเฮเพราะจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย ซึ่งจะเข้ามาในรูปแบบที่คุณจะงงๆ ส่วนคนมีคู่ให้ระวังคนรักจะนำพาปัญหา อุบัติเหตุหรือเรื่องมือที่สามที่อาจจะเข้ามาสร้างความเดือดร้อนภายในครอบครัวคุณได้ การเงินถือว่าดีมีใช้ไม่ติดขัด แต่พยายามใช้สอยอย่างประหยัด ส่วนด้านการงานในช่วงนี้ถือว่าราบรื่นดีไม่มีอะไรต้องกังวลใจมากนัก การตัดสินใจถือเป็นสิ่งจำเป็นมากในยามนี้ ว่ามันจะเป็นคำตอบของผลลัพธ์ที่คุณจะได้ สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นปัญหากับคนในที่ทำงานที่มีอายุน้อยกว่า แต่มันก็จะผ่านไป เพียงคุณต้องพยายามอดทนและตั้งใจในการทำงานให้มากเข้าไว้ หากคิดจะลงทุนควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษาจะเป็นการดี เลขมงคลให้โชค 17246387
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ